การใช้รถใช้ถนน ควรเคารพกฎจราจร ตั้งสติก่อนสตาร์ท ต้องรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม หากคุณประมาท ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันได้ ผลของการไม่เคารพกฎจราจร ก็จะทำให้ตนเองหรือผู้อื่นบาดเจ็บและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ นอกจากเคารพกฎจราจรแล้ว ยังต้องมีน้ำใจ มีจิตสำนึกต่อสังคมอีกด้วย หยุดรถ ให้รถในวงเวียนไปก่อนเสมอ เพื่อลดอุบัติเหตุและยังทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น และไม่ทำให้เดือดร้อนผู้อื่น วันเวย์ หรือเดินรถทางเดียว ไม่ควรย้อนศร ควรคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นเสมอ ทุกวันนี้การเกิดอุบัติเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากการไม่เคารพกฎจราจร การไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนน การปฏิบัติตามกฎจราจรจึงมีความสำคัญมาก เพื่อความปลอดภัย ความรับผิดชอบ และเป็นการแสดงจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนน ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนต่อสังคม